พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงบารมีในแผ่นดินสยาม ที่ทรงบารมีจริงๆเลยนะ ผมจะเล่าให้คุณฟังก็ หลวงพ่อโตวัดอินทร์ พุทธจารย์โตพรหมรังสีสิทธิภูคา หลวงปู่ใหญ่วัดสารีบุตร ชินปัญจละ อริยชาติเป็น พระบิดาหรือพ่อของพุทธจารย์โตพรหมรังสีสิทธิภูคาแล้วก็หลวงพ่อสดวัดปากน้ำคือสายเนี้ยจะเป็นทิศทางของพวกกรุงธนมหายานเสื้อแดงหรือพวกเจ้าตาก ทิศทางของเรียกว่าชุดใหญ่อะ ใช่ไหมคราวนี้ว่า พวกนี้พวกกู้ชาติตอนเสียกรุงครั้งที่สอง เขาก็เป็นพวก มหาราชกู้ชาตินะสายของกรุงธนในพวกที่สองนี่คือ กรรมเก่าของพระเจ้าตากสินมหาราชเลยแหละก็คือ พระนเรศแล้วก็ อยุธยาวงศ์พระร่วง อันนี้เป็นสายของ เขาเรียกว่าเป็นพระอยุธยา ตัวหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดท่านไม่ได้มีปัญหาหรอกที่มีปัญหาก็เป็นทิศทางของ กลุ่มของพระนเรศมากกว่าอันนี้ว่าหลวงปู่ทวดนี่ก็ดังนะเป็นพระที่โด่งดังมากเหยียบน้ำทะเลจืดก็มีไอ้ไข่ บินบริฤทธิ์ แล้วก็หมอปลาอะไรอย่างเงี้ยทิศทางของอยุธยาวงศ์พระร่วงนะ คราวนี้ว่าสายสุโขทัยนี่นะกับอยุธยาวงศ์พระร่วงสายสุโขทัยนี่เป็นทิศทางของท่านอาจารย์พุทธทาสพระเจ้าปัญญาแสงสว่างพระแท้มหาปราชญ์ เพราะสายสุโขทัยเป็นพระแท้ผมขอบอกคุณฟัง เขาไม่ใช่กรุงธนจักรี แต่เขาเป็นพระที่ว่าธรรมะแท้ เหมือนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยเห็นมากท่านช่วยคนจริงๆแล้วท่านก็มีบารมีจะช่วยคน คุณดูว่า อภิญญาฤทธานุภาพของหมอปลาเยอะไหม หรือว่าไอ้ไข่ที่มาสร้างเป็นหนังเยอะไหมโอ้นี่แหละลูกศิษย์ของ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนี่เป็นทิศทางของพวกสุโขทัยอยุธยาวงศ์พระร่วง โดดเด่นที่สุดก็คือพระนเรศเนี่ย รองลงมาก็พระเอกาทศรส ถูกไหมแล้วพอลูกหลานของเขาพระเจ้าทรงธรรม เป็นพ่อของ พระชัยราชา ชัยราชา แล้วก็ถูกพระเจ้าปราสาททองเนี่ยรวบอำนาจเจ้าประหาร พระเจ้าปราสาททองนี่พอขึ้นมาเสร็จแล้วก็ตามด้วย กลุ่มของ ภูหลวง กลุ่มนี้แหละที่มีปัญหากับสายของพระเจ้าตากสินมหาราช ในการที่ว่าเขามีบาดแผลกัน แต่ เขามีบารมีแต่คนจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกคนจะรู้แต่ ทิศทางของพวกกรุงธน จะโดดเด่นมากแต่พวกสุโขทัยอยุธยาวงศ์พระร่วงเนี่ยเขามีอำนาจมากที่สุด เอาละนี่พวกที่สามพวกที่สามนี่เป็นเรื่องของพวกราชวงศ์จักรีราชวงศ์จักรีผมจะเล่าให้คุณฟังว่า หลวงพ่อ ใหญ่เทพโลกอุดรเขาก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อจรัญ นะทิศทาง เราเรียกว่าของจักรี นี่มากล้นบารมีเลยแหละพูดง่ายๆอ่ะในคำคนในกลุ่มนี้ตอนนี้ที่ดังๆอยู่ก็หลวงปู่ดูหลวงปู่ดูก็สายของหลวงปู่มั่นแหละหลวงปู่มั่นยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดรเลย หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ของกรมพระราชวังบวรน่ะ วิชัยชาญ เป็น พระราชโอรสเนี่ยของพระปิ่นเกล้า ที่มีสิทธิ์จะขึ้นมาในรัชกาลที่5ด้วยซ้ำแต่ว่าบารมีของพระปิยมหาราชมากกว่าพระปิยมหาราชก็ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่5คราวนี้พอเราเห็นพระส่วนใหญ่แล้วมะเราจะเจออย่างพุทธจารย์โตหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หรือแม้แต่หลวงปู่เทพโลกอุดรนี่ระดับพวกพระเวลิบิก พระที่มีพระมหากษัตริย์เนี่ย ที่เรืองอำนาจอ่ะ ท่านสนับสนุนอยู่ ดังนั้นการไหว้พระก็เลยจำเป็นกับคนที่เรียกว่าถูกกับองค์พระงั้นพวกเสื้อเหลืองเขาได้เปรียบไงเพราะเสื้อเหลืองเขาจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โอกาสการจาบจ้วงเขาไม่มีพระในชุดที่พูดมาเนี่ยมันไม่เป็นโทษ กับพวกเสื้อเหลืองเลยนะ แต่ว่ามันเป็นโทษกับเสื้อแดงอย่างรุนแรงผมรู้ได้ไงก็ผมเป็นพวกเสื้อแดงไง แต่ผมก็สร้างคุณงามความดีแต่พระแนวนี้ผมไปเคารพเขาไม่ได้หรอกผมก็มีพระห้าวงคุ้มเกล้าวัดโพหลักเมืองเพราะเราเป็นเสื้อแดงเราเป็นแดงอาภัพเขาเรียกว่าแดงที่เขาว่าอาจจะดีๆเขาโยนให้กลุ่มพวก ทัมมี่ทักษิณยิ่งรักษณ์ หรือว่าไอ้อิงอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเป็นกรุงธนที่พระเจ้าตากสินมาราชรักมาก รักมากเห็นไหมแม้ว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่แต่คนพวกนี้ก็แข็งแกร่งเพราะว่าเขาเป็นสายของมหาราชกู้